โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
เอาละครับตอนนี้ได้จมูกหลวงพ่อคูณแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันจะเหมือนไหม โอ้ยมีหลวงพ่อกลวยมีหลวงปู่ทวดนะครับยังไงเข้ามาเจาะใกล้ๆใบหน้าครับวิดีโอคลิปที่แล้วผมเจาะใกล้ๆใบหน้าไปแล้วนะ ก็ประมาณนั้นนะครับอยู่ไกลๆแล้ว หยาบมาก ความละเอียดโอเคครับมาดูหลวงพ่อคูณกัน ให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองหลวงพ่อกลวยคุ้มครองหลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับ เออถ้าเกิดจักรยานขวางด้านจักรยานได้นะครับ ดูน่ารักจังเลยครับผมน่ารักจังเลยตัวเล็ก ไงดูถ่ายรูปวาดไปหัดวาดนะคะ ขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองหลวงปู่ทวดคุ้มครองครับมาลุยหลวงพ่อคูณกันกราบขอบพระคุณงานพระพุทธบาทสระบุรีครับอันนี้วันที่ห้าที่หกแล้วผมไม่พูดกัน วันนี้ไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยแว่นหล่น สั่งแว่นไปใหม่ละสี่สิบบาท แว่นกันแดด จากลาซาด้าสี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือหกสิบบาท โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหลวงพ่อคูณกัน จมูกกับปากหลวงพ่อคูณแล้วครับ กินลูกชิ้นไปแล้วสิบบาท ไม้ใหญ่มากไม้ละห้าบาทเองได้สองไม้ผักไม่อั้น ขอบคุณ ร้านน้ำตรงข้ามร้านทีสตรีทครับ ลดให้ผมมาห้าบาท <laughs> ผมหมดตูดแล้วครับเอามา แค่ เอามาแค่สามสิบบาททั้งตัวครับโอเคครับ คอยน้ำแข็งละลายได้กินน้ำต่อ เดี๋ยวมาดูหลวงพ่อคูณกัน ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองนะครับ แต่งานพุทธบาทสระบุรีสระบุรีครับ รู้สึกว่ามาทุกวันจนขี้มูกจะไหลแล้วไม่สบาย ขากลับมีหนาวแน่นอน โอเคสู้ตายครับเหมือนนี้ จะไปหูหลวงพ่อคูณแล้วครับ ว่าไม่เหมือนขอโทษทีนะครับยังไงมาดูใกล้ๆจะมีเงาเล็กเงาน้อยอยู่นะครับ เมื่อกี้พูดเล่นกับพี่ชายเจ้าของร้าน ใส่ ยู เอส บี ครับ <laughs> ก็ ไหนๆก็มาไกลแล้วมาถึงลาลีแล้ว นี่ลองถีบเราได้ลองถีบไอ้เขียวไปเชียงใหม่มั่ง <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มเพี้ยนเริ่มไปกันใหญ่แล้วผม แบบว่าขี่ไปวาดรูปบนดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ำไหนนอนนั่นอะไรเงี้ย <laughs> โอเคให้ เคลียร์หนี้สินให้หมดแล้วก็ มีอารมณ์อาจจะ พกไปแล้วก็ขี่ไปเขียวไปเลยก็ได้นะ <laughs> อาจจะไปเป็นอาทิตย์เลยไปอยู่บนยอดดอยไปวาดรูปไปจิบกาแฟ กาแฟกินไม่ได้ผมไม่ถูกกับกาแฟกินแล้วใจสั่น โอเคครับ ขอให้หลวงพ่อคูณพอครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าผมจะถีบไปเชียงใหม่จริงไหม จะขี่ไปเชียงใหม่ขึ้นเหนือสุดแล้วก็ถีบไปลงใต้สุด ภาคใต้ โอเคครับขอให้หลวงพ่อคูณพอครับ ถ่ายรูปไปได้นะครับ จากบูชาหลวงปู่ทวดจากบูชาหลวงพ่อกลวยยังไงมาดูงานก่อนนะครับแล้วมาดูหลวงพ่อคูณกัน อ้ายจะเหมือนไหมนี่จะเสร็จไหมนี่ นี่เริ่มได้ยาเส้นได้มือหลวงพ่อคูณแล้วครับเดี๋ยวใส่ตาตรงนี้แล้วก็นี้ ไล่ลงมาแล้วครับให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับ แต่งานพุทธบาทสระบุรีให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองครับ ไปดูหลวงพ่อคูณกัน จอใกล้ๆจะเห็นดีเทลกล้ามเนื้อ อยู่ร้านหน้าร้านทีสตรีทนะครับร้านเสื้อผ้าอยู่ใกล้ร้าน ยู เอส บี สาย ยู เอส บี พี่สาวพี่ชายนะครับ พี่ชายนอนอยู่ด้านหลัง <laughs> มีร้านหลายร้านเลยครับ ของกงของกิน นี่เดินดูให้พี่ชายตื่นแล้ว <laughs> เดินดูให้ทั่วนะครับขอบคุณกล่าวขอบคุณ งานพระพุทธบาทสระบุรีครับที่ให้โนตได้วาดรูปครับเดี๋ยวไปดูหลวงพ่อคูณกันสู้ตายครับ โอ้รู้จักหลวงปู่ทวดไหมครับ น่ารักจังเลย <laughs> ไงคุณแม่เห็นเลขซื้อหวยแล้วนะครับ สู้ต่อแล้ว ผมเป็นไรไม่รู้ตาผมจะหลับอ่ะจึงหลับให้ได้เลย โอ้ยผมจะหลับกลางอากาศ โอเคครับขอให้หลวงปู่ข้อพ่อคูณคุ้มครองนะโนว่าไม่สขอโทษทีงานบ้านต้องมาดูของจริงนะครับไม่ไหวแล้วโอ้ยตายจะหลับตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ขอให้หลวงพ่อพ่อคุ้มครองครับขอให้ หลวงพ่อกลวยคุ้มครองครับแต่งานพุทธบาทสระบุรีอยู่หน้าทีสตรีทนะครับ โอ้โหคนเดินเยอะของกินเต็มเลยอยู่ข้างร้านสาย ยู เอส บี นะครับพี่สาวพี่ชายครับ โอเคครับมาดูงานกัน ลงไปจีวรท่านไหลท่านเลยครับ ช่วง scapula sternum ไม่ตาผมจะหลับอ่ะเนี้ย สู้ตายครับจะเหมือนไหมนี่ ตอนง่วงนอนโคตรทรมานเลยครับโอ้โหเนี่ยผมลบหัวไหล่ไปละ โอ้เพี้ยนโอ้โหแล้ว scapula นี่ไม่เป็นธรรมชาติเลยเหมือนเอาสายยางมาใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ ไอช่วง sternum เนี่ย เอาสายยางมาใส่ท่านรู้ป่ะเนี่ย โอเคครับ โอเคอย่ามาดูกันสู้ตายครับ ความง่วงก็หยุดเราไม่ได้ ดูไม่เป็นธรรมชาติ โอเคครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองนะครับขอให้ หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับ จะทำให้ดีที่สุดครับอ้าย แป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณคนที่ให้มาตังมาครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน มาวาดจีวรหลวงพ่อคูณกันเลยดีกว่า ในภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับ โอ้ผมง่วงนอนผมดูภาพไม่ค่อยไอ้นี่นะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะ พยายามจะกระชากกระชากเส้น ถ้าเส้นเป็นเส้นกระชากกระซวกอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษทีนะครับก็เป็นอีกอารมณ์เกยองเดียว เนี่ยผมไม่ค่อยทำเนียนเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวทำ จีวร เดี๋ยวปรับปรับหน้ากล้ามเนื้อ โอเคครับ ขอบคุณงานสลาลีพระพุทธบาทนะขอให้หลวงพ่อทวดคุ้มครองขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับแก้ดีสุดครับโอ้โหคนเดินเต็มเลยครับ อยู่ร้าน สาย ยู เอส บี ครับ ห้าสิบบาทครับ อยู่หน้าร้านทีสตรีทนะครับ <laughs> เมื่อกี้เห็นต๊อปแล้วไปไหน พี่โน้ตก็ง่วงนอนไม่ได้ทางโทษดีครับ ตาจะหลับ โอเคครับสู้กับหลวงพ่อข้อคูณต่อครับขอให้คุณคุณทุกร้านร่ำรวยทุกร้านเลยนะครับ ว่าตื่นขอโทษดีครับ แต่งานสระบุรีพระพุทธบาทครับวันนี้เสาร์อาทิตย์ครับมาดูของกันนะครับ โอเคครับสู้ตายครับ หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับ โอ้โห จะคิดไปเชียงใหม่แล้วไอ้โน้ตเอ้ยจะรอดไม่ได้แค่จักรยานไปเชียงใหม่แล้วเนี่ย แค่ลาลีก็ไกลแล้วนะ โอเคครับวาดต่อแล้ว โน้ตจะวาดหลวงพ่อคูณเสร็จช่วงบนแล้วครับเหลือจีวรท่านนะครับภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับ อย่าเชื่อกล้องนะครับ เราก็วาดไม่เก่งครับ ยังไงขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองนะครับขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับ อยากบูชาอย่าให้เกินพันห้านะครับถ้าเกิดอยากให้เกินต้องเอาปรัชญามาคุยกันนะจิตวิญญาณมาคุยกันนะครับ แล้วบูชาไปห้ามคิดราคาเอาเองห้ามเดือดร้อนกับตัวเองนะครับแต่ ถูกมากเกินไปผมก็ให้ไม่ได้นะครับอาจจะขอเพิ่มหน่อยนะครับ เพราะวาดมาทั้งวัน <laughs> อย่างวันนี้โคตรทรมานผมก็ง่วงนอนแต่ผมก็กัดฟันสู้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหลวงพ่อคูณครับขอให้หลวงพ่อคูณคุณคุณคุณทุกล้านคุณคูณสิ่งดีบารมีทุกคนเลยนะครับ โชคลาภครับผมแต่งาน แต่งานพุทธบาทสระบุรีครับ โอเคครับว่าต่อแล้ว จะทุกคนจะได้ถ่ายรูปหลวงพ่อคูณไปบูชาครับไปส่องเลขกัน <laughs> นอนก็ง่วงนอนอะไรมันเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย นี่ครับ ถ่ายรูปไปได้ครับ <laughs> ไม่ห่วงห้ามไม่ต้องวางตังได้ครับขอเป็นบารมีเป็นโชคลาภนะครับ ก็เมื่อคืนกลับไปก็ไม่ไปอ่านหนังสืออีก <laughs> ที่จด อะไรทุกคนตามเฟซจะเห็นอยู่ยังนั่งอ่านหนังสือเลย <laughs> เรื่องอะไรอาร์ตแคม ไอเรื่องคูล่าสอง ครับผม เดี๋ยววันนี้กลับไปก็ไม่นอนอีกไปอ่านหนังสืออีก <laughs> โอเคครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับคุณคูณเฮงๆทุกคนเลยทั้งโลกเลย แล้วเหนื่อย สู้ๆนะครับ โอเคครับ ไม่ต้องวางตังค์ถ่ายรูปได้เลยครับ <laughs> ขอให้หลวงพ่อคูณคุณคุณเรื่องดีๆทุกคนเลยนะครับวาดต่อแล้ว ครับผมจะลงไปช่วงล่างจีวรท่านแล้วครับ แล้วว่าไม่เหมือนขอโทษทีนะครับยังไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับ โอเคครับ ขอให้หลวงพ่อคูณคุณคุณคุณทุกคนเลยทุกเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมทำเงาพับ จีวรพับเนี่ยเหมือนท่านงอตัว ดูเหมือนยังไม่พับเลยผ้าโอเคครับเดี๋ยวแต่งตรงนี้หน่อย เดี๋ยว โอเคครับ วาดผิดสัดส่วนแล้วกราบขอโทษนะครับกราบขอบพระคุณงานพุทธบาทสระบุรีที่ให้วาดรูปครับคนที่ชื่นชอบให้เงินมาครับหลวง ปู่ทวดคุ้มครองครับหลวงพ่อกลวยคุ้มครองครับหลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆคนที่มาติดต่อเรื่องจะขอบูชางานครับ ยังไงห้ามให้เกินพันห้าราคาคิดเอาเองถ้าเกิดอยากให้เกินเอาจิตวิญญาณมาคุยกับผมนะครับเด็กศิลป์เป็นเพี้ยนหน่อยครับ ในงานพุทธบาทสระบุรีครับ สู้ๆนะครับ อยู่ข้างร้านสาย ยู เอส บี ห้าสิบบาทครับพี่ชายพี่สาวครับ โทษครับถ้าเกิด หมอหมอด้วยนะครับ หลายร้านเลยครับ ไงจะดูให้ทั่วของน่ากินน่าใช้ทั้งนั้นเลยครับ ผมอยู่หน้าร้านทีสตรีทนะ เส้นไปคอนเสิร์ตนะสุดสุดทางเดินเส้นไปคอนเสิร์ตนะ ร้านทีสตรีท เสื้อตัวละร้อยนะ <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยครับกระเป๋าเสื้อนะครับโอเคครับวาดต่อแล้วหลวงพ่อคูณคุ้มครองครับเดี๋ยวจะไม่เสร็จ โอเคครับ ได้โดนว่าไปเสือโทษดีครับพักผ่อนมาน้อยครับ หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับ ฝั่งขาฝั่งเนี้ยผมจะจบหลวงพ่อคูณแล้วครับ อย่ามาดูกันหนกกัน อย่าให้รอยพุทธบาทแทนกระโถนที่อยู่ในรูปแล้วกันนะครับ คืออยากให้รอยพุทธบาทอยู่กับหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองทุกคนนะครับขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองทุกคนนะครับขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับยังไงจอดที่ใกล้ใบหน้าท่านเลยนะครับจะเห็นดีเทลนะครับ เนี่ยครับ ผมเก็บหลวงพ่อกลวย ดีครับแต่ถ่ายไกลๆดูไม่รู้เรื่องเลย โอเคครับดูไกลๆแล้วจะหยาบหน่อย คงวันนี้ผมคงง่วงนอนผมรู้สึกว่าผมเก็บหลวงพ่อคูณไม่ค่อยดีเลยครับ กล้ามเนื้อท่านแบบหยาบมากเลยหยาบก้านมากเลยกราบขอโทษทุกคนนะครับ เราทำสู้สุดใจครับ โอเคครับขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนนะครับวางตังที่งานได้หรือถ่ายรูปไปได้เลยนะหรืออยากบูชาอยู่ที่พันห้านะครับสู้ไม่ไหวคุยกันได้ครับ โอเคครับ ในงานสระบุรีครับพุทธบาทครับของขายเต็มแล้ว <laughs> อ๋อโทษครับที่ขวางทาง อยู่ตรงร้าน ยู เอส บี นะครับพี่ชายให้มากล่องหนึ่งด้วยครับ พี่พี่ชายครับเรียกยกของได้เสมอนะครับพี่ชายให้มากล่องหนึ่ง ยู เอส บี มีทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็อยู่ร้านนาไอ้ร้านเสื้อผ้าพี่ชายพี่สาวครับ <laughs> ร้านทีสตรีท สุดทางไปคอนเสิร์ตนะครับเนี่ยสุดโดม สุดโน่นก็ไปถึงคอนเสิร์ตไม่รู้วันนี้ใครมา วันนี้ใครมาเหรอครับคุณอาครับวันนี้ใครมาร้องครับ <laughs> ใครล่ะครับ <laughs> วันนี้ใครมาร้องเหรอคุณแม่ครับ ครับผมเยอะๆถาม เด็กวัยรุ่น ตัวเล็กครับวันนี้ใครมาร้องครับ วันนี้ใครมาครับ โอเคครับ โอเคงั้นอีกคน เออวันนี้ใครมาร้องเพลงเหรอครับ หมอลำอะไรนะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รู้ว่าบักเอ ตี
โอเคหมอหมอลำโอเคครับเที่ยวให้ถูกครับขอบคุณครับหมอลำนะวันนี้มีหมอลำ โอเคครับใครมาม่วนกันมาคักกันก็หมอลำนะงานพุทธบาทลาบุรีครับ ขอให้องค์เกจิคุ้มครองทุกคนเลยครับผมจบหลวงพ่อคูณแล้วละกันครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับจะได้ไหว้กันหนกกัน ขอบคุณคนที่วางตังมาครับให้น้องมีชีวิตอยู่รอดต่อไปครับอย่าบูชาพูดคุยกันนะครับ สู้ๆนะครับ ใช่น้องลิซ่าตัวจริงหรือเปล่าถ้าเกิดไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็น ผู้ชาย แบบว่าล่ำเบิกอะไรเงี้ยปลอมตัวเป็นน้องลิซ่าหรือเปล่าคุยกับผมทุกวันเลย โพสต์ไอ้ กับผมทุกวันเลยไงขอเป็นตัวจริงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยฮาน่าดูร้องไห้วิ่งหนีเลยนะครับ ไปหลวงพ่อคูณคุ้มครองทั้งโลกกันนะครับ ใครเดินทางกันปลอดภัยใครเดินทางกลับปลอดภัยเดินทางมากันปลอดภัย เดินทางกันทั้งโลกปลอดภัยรักกันมากๆครับมีความสุขมากๆครับบารมีคุ้มครองคุณคูณไปเลยครับไปแล้ววาดต่อแล้ว จบงานวาดหลวงพ่อคูณครับเดี๋ยวผมจะวาดกระหนกล้อมรอบท่านละครับแล้ววาดไม่สวยขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นรอยพุทธบาทแล้วก็แตกลายออกมาโอเคครับขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองนะครับ นี่ครับงานหนึ่ง หลวงพ่อกลวยจะไม่มีรอยพุทธบาทนะครับเป็นแค่ลายกระจัง แล้วก็ปล่อยลายกระหนกสามตัวออกมา หลวงพ่อคูณครับวันนี้แล้วก็ หลวงพ่อกลวยครับแล้วส่องใกล้ๆนะส่องใกล้ๆนะจะดีเทลส่องไกลๆนี่คนละเรื่องกันเลย นี่ก็หลวงปู่ทวดนะครับส่องใกล้ๆด้วยครับ หลวงปู่ทวดก็จะมีรอยพุทธบาทแตกลายออกมา ขอให้ พุทธองค์คุ้มครองทุกคนเลยนะขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ ของขายดีๆนั้นเลยครับ สายแวง พี่สาว หมดก่อนใครอีกแล้วครับ <laughs> หมดอีกแล้วครับ นี่ครับ คอนเสิร์ตวันนี้หมอลำนะครับแล้วก็อยู่ล่าร้านทีสตรีทร้านน้ำ ร้านเสื้อผ้าฝั่งนู้น นี่ครับ ให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองทุกคนนะครับ เมื่อกี้อาตำรวจมาหาโอ้ไม่รู้ว่าอาจารย์โน้ตมานี่จะซื้อเบียร์มาฝาก กราบขอบพระคุณอาตำรวจครับ หยุดดื่มครับเดี๋ยวชนเสาไฟฟ้าครับขับไกลด้วยครับ ไปหลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับ พ่อกลวยครับหลวงปู่ทวดครับ นะครับ โอเคครับมาลุยกันหนกกันดีกว่าจบงานวัดพีชวันนี้กันดีกว่าครับ วาดมีความสุขมากครับทุกคนขอบคุณคนพระบาทที่ให้ตังมาครับขอบคุณคนลพบุรีที่มาหาครับและให้ตังมาด้วยครับ ทำให้น้องมีชีวิตอยู่รอดอีกวันครับ อย่าสนใจมาขอบูชานะครับมา มาขอมาดูงานก่อนแล้วค่อยบูชากลับบ้านไปนะครับ น้องมีปัญญาวาดจะไม่มีปัญญาใส่กรอบครับ โอเคครับมากระหนกกันดีกว่า วันนี้ผมใส่กระหนกที่ฐานหลวงพ่อคูณแล้วครับเดี๋ยวจะเลื้อยพญานาคและกระหนกสามตัวขึ้นไป ให้เป็นทรงจอมแหลงมา โอเคครับใครอยากบูชาหลวงพ่อคูณ <laughs> ติดไปด้วยยังไงคุณพ่อคุณแม่ถ่ายหลวงพ่อคูณเป็นที่ระลึกไปนะแต่งานมัตตพีชวันนี้ครับ แล้วมาวาดรูปกันนะตัวเล็กโอ้น่ารักจังเลย โอเคครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับเดี๋ยวผมจะ เลื้อย ไปแล้วโอเคครับ งานขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับใครสนใจบูชาอยู่หน้าร้านทีสตรีทแล้วก็ร้าน ห้าสิบบาทเคสโทรศัพท์เนี่ยครับอยู่ตรงทางออกซุ้ม ไปคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้หมอลำมาครับ <laughs> ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับเฮงๆรวยๆทุกคนเลยครับ คุณคูณเรื่องดีๆหมดเลยครับ ถ้าต่อแล้ว ติดหน้าตัวเองก่อนลืม
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
ลมพัดแรงมากผมกลับแล้วแล้วว่าหลวงพ่อคูณไม่เสร็จแล้วอยู่โรงเกลือแล้วถึงโรงเกลือแล้ว <laughs> ขี่มาถึงโรงเกลือนะครับทุกคนพ่อค้าแม่ค้าครับกราบขอบพระคุณ พี่ชายต๊อปคุณพ่อต๊อปที่ให้ ซื้อเป๊ปซี่ให้กินครับ เอากินด้วยเดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวร้านข้าวต้มแปดริ้วครับ จะละลายหมดไหมเนี่ยจากพระบาทเลย <laughs> ข้าวต้มแปดริ้ว นี่ครับเดี๋ยวกลับเร็วก็ดีครับผมมานั่งเคลียร์งานคุณอาทหารคุณอาตำรวจ แล้วพรุ่งนี้ก็เคลียร์งานตาเคลียร์งานตาลปัดกัน ผมว่าพรุ่งนี้ผมจะมาขายรูปแต่เช้าแต่คงไปไม่ได้แล้วครับ พ่อค้าแม่ค้าครับผม ติดงานลูกค้าอีกลืมเลยงานตางานตาลปัดเนี่ย เออดูอย่ามาดูกันว่าวันเดียวผมเขียนเสร็จไหมสีอะคริลิกแห้งเร็วอยู่ผมว่าผมเขียนเสร็จนะ เดี๋ยวอย่ามาดูงานกัน อีกครับแล้วครับอะไรเขียว โอเคครับกลับแล้ว ไงพ่อค้าแม่ค้าเก็บของกันกลับบ้านเดินทางปลอดภัยครับ ไปแล้ว ตอนนี้อยู่ร้านข้าวต้มแปดริ้วแล้วเดี๋ยวกินเสร็จ
ถ้าไม่ถามถึงพวกคนในโรงงานเนี่ยนะ ก็เหมือนเดิมอ่ะพี่ถูกอีกาภัยมักใช้งานกับทาส
ผม จะไปทำงาน คุณอาตำรวจนะทหาร
สวัสดิกงสวัสดิการอะไรก็เดี๋ยวนี้โดนลดกันหมดอ่ะ
ครับผม แล้วก็
อืม
อาจจะศึกษาผ่านๆเรื่อง เรื่องคูล่าสองอะไรเนี่ย
แต่ถ้าพี่ถามถึงพวกคนบนตึกอ่ะก็
ครับ
สุขสบายกันดีนะ
คืนนี้
อืม ก็เหมือนเดิมอ่ะ
พรุ่งนี้ลุยตาลปัดกัน
คงไม่ได้มาสนใจอะไรถึงความรู้สึกของคนอย่างพวกเราหรอก
ครับผม เย็นเจอกันงานพระพุทธบาท สระบุรีครับ ไปแล้วคอยข้าว คุณลุงปิดปิดครัวแล้ว แต่ขอแค่ข้าวไข่เจียว <laughs> ให้คุณลุงทำให้กิน โอเคครับ
หวานมากครับแม่
คอย ขอบคุณเป๊ปซี่ของพี่ชายต๊อปครับ
นายแฟชั่นโชว์ภาครายการกุศล
ที
อืม่ วิ
ที่ซื้อให้ครับ
บริษัทพี่ปาลิเป็นสปอนเซอร์หลักด้วยอ่ะ
แล้ว
อุ้ย
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่